Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh ooh.
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูนะคะเจ็ดวันเจ็ดอย่างกับเมนูลดความลดอาหารกันนะคะ วันนี้เราก็มายำเห็ดกันนะคะ ซึ่งเห็ดเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ ที่เรารู้กันอยู่นะคะ แล้วเมนูนี้มีอยู่ประมาณร้อยแคลอรี่ต้นๆนะคะ ซึ่งทีนี้เหมาะสำหรับเป็นอาหารเย็นนะคะ ซึ่งนี่อันนี้นะคะนุกก็จะได้ลวกไว้แล้วนะคะ ทั้งเห็ดนะคะ ทั้งมะเขือเทศนะคะ ซึ่งมีวิตามินซีสูงแล้วก็หอมใหญ่นะคะ อันนี้ก็คืออกไก่นะคะ และอีกอย่างก็คือกุ้งนะคะ นี่น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็สุดท้าย กระเทียมพริกไทยค่ะ ที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนอีกอันนึงคือน้ำตาลทรายนะคะ ซึ่งเราจะใส่ ซึ่งทีนี้วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เราคลุกค่ะ เราทำน้ำยำก่อนนะ เราก็เอาน้ำมะนาว นะคะ พริกเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ว่าจะชอบขนาดไหน ของน้องนี่ใช้ประมาณพริกขี้หนูสวนประมาณสามนะคะ น้ำมะนาวประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลา ปลาหมดแล้วชานะคะ และก็น้ำตาลค่ะสุดท้าย ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็คลุกเคล้ากันนะคะ สูตรนี้สามารถที่จะทำเป็นเมนูยำขายหรือกินได้นะคะ เสร็จนะคะก็ ชิมดู นะคะ แล้วก็ใส่นะคะ กุ้ง นะคะ และเห็ดนะคะ ลงไปคลุกเคล้าค่ะ ซึ่งวันนี้นุกดัน ไม่มีนะคะ ขึ้นช่ายไว้แต่งหน้านะ ก็คลุกเคล้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ เราก็จะใช้จานลักษณะที่แบนๆหน่อยนะคะ ขอจัดจานนะ ยำเห็ดนะคะ หนึ่งร้อยสิบแคลอรี่นะคะ เห็ดเนี่ยเราต้องลวกนะคะ ลวกเสร็จแล้วทีเนี้ยตอนน้ำมันร้อนๆเราเอาไปลงไปนิดเดียวเองนะคะเคล็ดลับนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ เพื่อให้มันหวานนะ ยำเห็ดเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันใกล้ๆนะคะ น่าทานไหมคะสำหรับเมนูลดน้ำหนักอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้คุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะคะ คิดว่าเป็นอยากแชร์ให้เพื่อนๆถึงเมนูนะคะ ก็กดแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ